สวัสดีครับ เอามือลงเพื่อเป็นการสองครั้ง สามครั้ง ยืดตัวให้ ยืดตัวให้ นี่เห็นไหมคนมีประสบการณ์ก็จะทำรู้เรื่องลูกยืดตัวให้ ส่วนส่งจะได้งด งามตามองมาที่ข้าง มองได้เฉยเอ๊ะเขาทำอะไรกันวะ ยังงงเฉยเลยเอาใหม่ทีลูกยืดตัวให้ ดังๆเต็มเสียงมีพลังหน่อยลูกนะครับไปยืดตัวให้ เขาบอกคนที่นั่งหลังคูหลังงอคนนั้นกำลังเป็นเอดระยะสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นนั่งให้ตัวตรงๆไว้ลูกอกผายเลยถึงหน้าถึงคอตั้งไว้ลูกยืดตัวให้ ส่วนส่งจะได้งอน บ้างนะลูกนะไม่พูดไม่ พูดไม่ด่าถูกแล้วลูก บางครั้งสิ่งที่เราถนัดอยู่เนี่ยเราก็อาจจะลังเลมันก็ได้นะลูกนะไม่พูดไม่ คนจาคุยหน่อยอีกครั้งหนึ่งยืดตัวให้ ส่วนส่งจะได้งอนตามองมาที่ข้างมองดูพระอา ต่อข้างกายไม่พูดไม่ โอ้ ฟังตอนนี้ฟังพระอาจารย์วันนี้หลักง่ายๆลูกในการสร้างความสมานฉันท์หลักองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางไว้แล้วไตรสิกขาลูกประกอบด้วยอะไรบ้างศีลสมาธิปัญญา ว่าอีกทีหนึ่งสองสาม การท่านสุชาติพงศ์ได้บอกแล้วว่าความสมานฉันท์นั้นหมายถึงอะไรไม่ใช่สมานฉันท์นี่สมานฉันท์ไม่ได้หมายความว่าร่วมกันกินนะครับ ไม่ได้ร่วมกันกินนะลูกสมานนี่ร่วมฉันนี่กินไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกนะ แปลกันใหม่ตอนนี้ท่านผู้ในการแปลให้ฟังเรียบร้อยแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้งเองต้องเป็นผู้ที่มีพลังก่อนประนมมือขึ้นว่าตามพระอาจารย์คิดพูดทำเสียงดังๆตอนนี้พลังมีแค่นี้ครับ คิดพูดทำ นั่นแน่ไม่ธรรมดาแล้วพอมีพลังแล้วมันทำให้น่าฟังน่าดูมากขึ้นคิดพูดทำด้วยจิตเมตตา ยิ้ม ด้วยจิตเมตตา ยิ้มแล้วหรือยัง จะมาถามพระทำไมล่ะ พระอาจารย์ถามพวกเธอว่าเธอยิ้มหรือยังเอาไหมที่คิดพูดทำด้วยจิตเมตตา ยิ้ม ด้วยจิตเมตตา ยิ้มแล้วหรือยัง จะมาถามพระอีกถ้าใครเคยได้เข้าค่ายวิชามารยาทลูกจำได้ไหมโฆษณาประมาณ10 ปีที่แล้วเกิดทันไหมลูก มีรอยยิ้มนี่รอยยิ้มเลยลูกยิ้มยิ้มยิ้มกับปากฉีกเลยลูก ปากฉีกปากแหกเลยมันไม่ได้บางทีรอยยิ้มมันก็น่ากลัวกันลูกนะ ยิ้มสยามนะลูกไม่ใช่ยิ้มสยอง เอางี้ละกันทำหน้าบึ้งไว้ เราจะมาทดสอบดูว่ารอยยิ้มเป็นโรคติดต่อจริงหรือไม่อย่างที่พระอาจารย์บอกรอยยิ้มเป็นโรคติดต่อนะครับ ทุกคนทำหน้าบึ้งไว้เหมือนกับเห็นหน้าพระตอนแรกนะครับ นี่พวกเราสมานฉันท์กันมากบางคนยังตกลงกันไม่รู้เรื่องเลยลูกใครเป็นเอลูก เอามือลงใครเป็นบี เอามือลงปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ฟังดีๆต่อไป มือขวาไปจับมือซ้ายเพื่อน มือขวาเราไปจับมือซ้ายเพื่อน ฟังรู้เรื่องไหมลูก มือขวาเราไปจับมือซ้ายเพื่อน ตกลงกันให้ดีก่อนไหนมือขวาไหนมือซ้าย ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ตกลงตัวเองรู้ไหมลูกว่าไหนมือขวาไหนมือซ้ายลูก อ้าวผู้นี้ยืนขึ้น ไหนมือขวาลูก ไหนมือขวาหนูลูกไหนมือขวาหนู นึกกันอยู่ตั้งนาน ไหนมือขวาหนูลูกมือขวา แล้วไหนมือซ้ายเธอลูกชึบไหนมือขวาจับมือซ้ายเธอลูก ชึบ ก็แค่เนี้ย มือขวาเราจับมือซ้ายเพื่อน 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 เอ้าแล้วเธอจะเว้นทำไมลูกมือหนึ่งฮะ มือขวาเราจับมือซ้ายเพื่อน นั่นแหละมันก็อยู่อย่างนี้ ต่อไป มือซ้ายจับมือขวา มือซ้ายเรามือซ้ายเราของแต่ละคนอ่ะมือซ้ายของแต่ละคนอ่ะไปจับมือขวาของเพื่อนที่อยู่ตรงข้าม มือซ้ายจับมือขวา ปัดดีปัดดีปัดดีแล้วปัดดีแล้วเอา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 แล้ว มือขวาไปจับมือซ้าย เร็ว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 มือซ้ายไปจับมือขวา เร็ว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 มือขวาไปจับมือขวา เริ่มพวกเขาใหญ่เริ่มพวกเขาใหญ่ใครช้าอย่าให้ออกมาข้างหน้านะครับจับมือ จับเข่า จับมือจับไหล่ จับของเพื่อน จับมือ จับมือจับแขน จับไหล่ จับมือ จับเข่า จับมือ จับแขนจับไหล่ จับหัวใจ จับมือจับแขนจับไหล่จับหัวใจวิ่งงวิ่งง ให้ทำหน้าให้ทำเสียงดีๆวิ่งงวิ่งง จับมือ จับแขนจับไหล่ จับหัวใจ อุ้ยงงอุ้ยงงน่ารักมากปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้งสามครั้ง ฟังดีๆต่อไป สาธุแปลว่าอะไรลูก ว่าเองดังหนึ่งครั้งหนึ่งสองสาม สิ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากหลักไตรสิกขาลูกคือศีลสมาธิและปัญญา